เราไปชมครับจังหวะฟรีโทครับของ โสพลวิทย์ครับ โสพลวิทย์ครับยิงจังหวะนี้ครับนี่ครับยิงลงไปครับเก็บได้ครับ นี่ครับเก็บได้ครับ อยู่ที่การเล่นครับของธีรวัฒน์ ไม่เป็นใจครับจังหวะนี้ครับ ไปครับที่โสพลวิทย์ให้มาที่ภาคภูมิ ภาคภูมิยังได้อยู่ที่โสพลวิทย์ครับเอาบอลออกมาพื้นที่ข้างนอกครับข้ามมาที่5พยายามที่จะเข้าไปทำแต้มจังหวะนี้ครับไม่ได้ครับเป็นเกมลุกขึ้นมาของจตุรวิมาน ไปที่ธีรวัฒน์ ครับบอลรอเพื่อนข้ามมาที่นัทนันให้มาที่24พยายามที่จะเอาไปยิงจังหวะนี้ยังโดนป้องกันฟาวล์ นี่ครับเรามาชมฟรีโทครับปิยคุณครับ เก็บได้ครับปิยคุณครับ อยู่ที่ ซากุระครับอยู่ที่ภาคภูมิพยายามที่จะกระแวเข้าไปวางลงไป2คะแนนจังหวะนี้ครับนี่ครับสุดยอดครับ ภาคภูมิครับ แบบชวรีครับจังหวะนี้ครับ ต้องชื่นชมครับเกมรับของซากุระครับวันนี้ครับมาเล่นแบบรัดกุมครับไม่รีบครับตอนนี้ครับ ใช้จังหวะนะครับ โต้กลับได้ดีครับในเกมนี้ครับ อยู่ที่พนมให้มา ครับเป็นบอล เปิดเกมของซากุระครับ อยู่ที่โสพลวิทย์ให้มาที่5ยังเก็บได้ที่ภาคภูมิครับ ดีครับภาคภูมิครับ ขอเวลานอกครับของจตุรพิบาล ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่แฟนเพจอบจ101ครับในช่องทาง Facebook ครับ2แฟนเพจครับอบจ101ครับ สำหรับการถ่ายทอดสดนะครับอัปเดตผลการแข่งขันโปรแกรมการแข่งขันนะครับอีกหนึ่งช่องทางครับช่องทาง YouTube นะครับอบจ101ครับ สำหรับคู่ต่อไปนะครับในการแข่งขันนะครับ ระหว่างทีมนะครับ เกษตรวิสัยครับ พบกับอิดล้มบีครับซึ่งเกษตรวิสัยครับตอนนี้ครับพวกเขาเก็บชัยชนะนะครับ3นัดรวดนะครับนี่ครับอันดับ3เมื่อปีที่แล้วครับบอกได้คำเดียวว่า ปีนี้ครับเตรียมตัวมาดีแน่นอนครับปีนี้ครับปีที่แล้วครับคว้าอันดับ3ครับ เราไปชมครับฟรีโทของภาคภูมิ ลงครับจังหวะนี้ครับ ภาคภูมินี่จังหวะนี้ครับไม่ได้ครับอยู่ที่พนมพนมเก็บได้จังหวะนี้ เป็นการเล่นของจตุรพิบาลครับ โยกรอกจังหวะนี้ให้มาที่ปิยคุณ ยังได้อยู่ที่พนมพนมพยายามที่จะให้ยังได้อยู่ที่ภาคภูมิภาคภูมิโยกรอกยังได้อยู่ที่ภาคภูมิครับกลับมาที่โสพลวิทย์ นี่ครับโสพลวิทย์ครับพยายามที่จะแหวกเข้าไปยังได้อยู่ที่พนมพนม พนมไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับเป็นการโต้กลับของจตุรพิมานครับไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ17ครับให้มาพยายามไม่ได้ครับหมายเลข5ป้องกันได้ครับของซากุระก็พยายามที่จะโต้กลับเร็วจังหวะนี้ไปแล้วครับจังหวะนี้ครับพยายามที่จะเข้าไปทำเองจังหวะนี้ครับไม่ได้ครับ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นบอลออกครับ เป็นการเปิดเกมครับของซากุระครับ ให้มาที่ภาคภูมิ